สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอาจารย์แม่ศิริ เจ โอ ทู Official นะคะ ก็ สวัสดี เอฟ ซี น้องอิง สวัสดี เอฟ ซี พลังเงียบ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ช่องอาจารย์แม่ด้วยนะคะ ก็อย่างที่รู้วันนี้เป็นวันแห่งความโชคดีนะคะ ก็หลายๆคนก็อาจจะโชคดีมากๆนะคะ ก็วันนี้มาคุยถึงเทพีโชคลาภนะคะ ก็น้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครไม่เชื่อนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนจะเล่าก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด ช่องอาจารย์แม่นะคะ ด้วยเนาะนะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วก็ดูคลิปแบบไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เมื่อเช้าอวยพรเยอะเลย ขอให้หมั่นๆกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์สดจากอาจารย์แม่ แล้วแล้วนะคะ ตอนบ่ายพอเลขออกมาหลายๆคนก็เฮกันลั่นเลยใช่ไหมคะ ทั่วๆเลยที่เป็น เอฟ ซี เพราะว่า เลขที่ออกอ่ะ ถ้าใครสังเกตดูก็คือเลขรถตู้น้องนั่นแหละ หกสามหนึ่งสี่ ออกบนออกล่างเลยนะคะ มันสลับกันอยู่นะคะ คู่กลางกับคู่ล่างคู่บนนะคะ หลายๆคนโชคดีนะแต่แม่ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เนาะทำอะไรยุ่งๆ พอลงไลฟ์ก็จะเที่ยงและกินข้าวกินอะไรเนาะ ไม่ได้ซื้อนะคะ งวดนี้เนาะ เป็นอะไรที่หลายๆคนรอ แล้วก็พ้องกันกับเลขแบงค์ร้อยของพ่อกานต์ชัยคู่สามตัวข้างหน้านะคะ เราอะเห็นแปดศูนย์หกใช่ไหมคะ สามตัวหลัง แต่สาม สามตัวหน้าคือแปดสี่สาม สอง แปดศูนย์หก คนก็จับเอาสามตัวหน้าไปเล่น แล้วก็ถูกเยอะมากเลยนะคะ มีคนที่แบบโชคดีจากจากน้องหญิงงวดนี้เยอะมากเลยนะคะ อาจารย์แม่ดูจากไลฟ์ของ เอ่อ พี่ พ่อกานต์ชัยกับพ่อวุฒินะคะ กำลังไลฟ์เนี่ยช่วงที่แม่อัดคลิปนี่แหละ มีความสนุกสนานอะไรมากมากเลยเนาะ สำหรับ ตัวเลขอุ๋งอิ๋ง เพราะหลายๆคนน่ะเพิ่งจะโชคดีไปเมื่อวันเกิดของพ่อนนท์ถูกไหมคะ พ่อนนท์อายุสิบสี่ สี่สิบเอ็ดนะคะ ก็ถูกหนึ่งสี่กันไปตั้งเยอะนะคะ แล้วก็โอนมาลัยให้น้องอิงนะคะ ซึ่งพ่อกานต์ชัยไลฟ์อยู่คืนนั้นน่ะที่เลขหนึ่งหนึ่งสี่อะประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะ แต่ตอนเนี้ยพ่อกานต์ชัยอะรู้สึกจะ ไลฟ์ไลฟ์ไม่นานนี้เองนะคะ จะบอกว่ากี่นาทีเดี๋ยวจะแม่ดูแป๊บนึงนะ ก็ เนาะ เราอะแบบคือขำจริงๆเลยว่า เอ๊ะทำไมมันถึงได้แบบ มีคนที่โชคดีปานนี้นะคะอ่าเพราะกานต์ชัยอ่ะครึ่งชั่วโมง ใครจะเชื่อบ้างเพราะกานต์ชัยไลฟ์ไปสามสิบหกนาที แสนกว่าบาทนะคะแสนต้นต้นแสนประมาณแสนหนึ่งหมื่นนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะของแบบนี้คือ ไม่ลบหลู่อาจารย์แม่เคยได้กับน้องนะคะก็รู้ว่าทุกๆคนก็เนี่ยคือหลายๆครั้งจะขอสักทีนึงนานๆจะขอสักทีนึงคือเราไม่ได้โชคดีตลอดไปหรอกถูกไหมคะนอกจากบุญสัมพันธ์กันแล้วก็พออันนั้นก็โอนไปให้น้องนะคะเวลาน้องมาก็เอาไปให้น้องนะคะโอ้ยแต่ว่าแบงค์ร้อยงวดนี้แปดสี่สามคนโดนเยอะมากเลยนะคะแล้วคนที่ตัดเล่นอะไรเล่นเป็นอะเนาะเราก็ไม่ค่อยรู้ใช่ไหมคะ บอกบอกได้เลยว่าเลขรอบตัวน้องอะชัวร์หมดเลยนะคะแล้วน้องก็พูดด้วยว่าอะไรนะเมื่อวานเนี้ยที่บอกว่าออกเพลงได้สามอาทิตย์ไปอยู่อันดับสามแล้วก็ไปหาตัวใส่เอาเองนะคะแล้วก็ตอนที่ขับรถตามรถน้องช้างก็ชี้เลขถูกไหมคะก็เนาะแล้วก็เลขหกหนึ่งก็จากแม่หน่อยวนๆเวียนๆเขียนอยู่ตรงเนี้ยคนที่แบบว่าคือใกล้ชิดแล้วก็ติดตามน้องอยู่แล้วก็มีบารมีร่วมกันอยู่อ่ะมักจะได้โดนแล้วก็จะได้มีลาภกับน้องค่ะบางคนถูกเยอะนะอาจารย์แม่เห็นว่ามีคนถูกห้าร้อยบาท นะคะห้าร้อยบาทเป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เยอะมากแล้วก็โอนมาให้ผู้การชัยเพราะว่าไม่งั้นสามสิบหกนาทีไม่ได้แสนหรอก นะคะแสดงว่าคนโดนเยอะเลยรอบนี้นะคะดีใจกับทุกคนนะรู้แล้วขนลุกเลยเลขอุ๋งอิ๋งนี่แบบคือนางเป็นเทพีแห่งโชคลาภแล้วก็เป็นเอ่ออะไรดีอะเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อะใครจะว่าใครจะอะไรอะไม่สนหรอกดราม่าเราเชื่อเพราะว่าเราเจอกับตัวเองกันทุกคนไงเขาไม่ซื้อเขาไม่ไม่ศรัทธาเขาอะไรเขาก็ไม่ได้ไงแต่คนที่เขาศรัทธาเขาได้จริงๆไง มันมันเหลือเชื่อจริงๆกับน้องอะ ใช่ไหมอะอืมแล้วยังมีอีกนะแม่ฮะแม่ฮักทางอุบลอะ เขาจะอยากทำเอ่อการกุศลช่วยน้ำท่วมแล้วเขาก็นึกถึงน้องอิงนี่แหละ เอออาจจะต้องคาถาองอิงก็ได้ถูกไหมคะ ก็ถูกแล้วก็ได้ไปช่วยน้ำท่วมที่เขาโพสต์บอกอ่ะเออข่าวไม่อิ่มหรือใครอ่ะเออเป็นอะไรที่แบบ อืมเราก็เนาะมหัศจรรย์อ่ะ มันอยู่ที่ความศรัทธาด้วยนะเรื่องเรื่องแบบเนี้ย ไม่ไม่รู้ดิ <laughs> มันเหลือจะเชื่อจริงๆเนาะ โอ้ยแต่อีแค่รถที่แบบช้างแล้วก็แบบมันพ้องกับเลขทะเบียนรถน้องนี่แหละ คือหกสามหนึ่งสี่มันออกเป็นคู่เนาะอันนี้คู่กลาง หน้าบวกกลางเนาะแล้วก็สลับกันไปมานะคะพ่อท็อปยังบอกเลยรถเอ่อรถเอเลขทะเบียนรถลูกสาวออกนะคะสลับไปมาทั้งบนทั้งล่างเลยวนเวียนอยู่นี่แหละ เลยน่ารักมากนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่มาเล่นที่สระแก้วเป็นวันแรกนะคะอ๋อมีอีกนิดนึง เอ่อพ่อกรรชัย คือน้องบอกว่า อ่าจะเอาเอ่อ เงินมาลัยเนี่ยวันที่หนึ่งอยากได้เท่าไหร่น้องอยากได้ห้าแสนตอนเนี้ย สามแสนแตกแล้ว นะคะเหลืออีกเดือนหนึ่งแสดงว่างวดหน้าหรือยังไงเนี่ยต้องมีอีกนะคะเนี่ยหรือประเทศลาวประเทศ ฮานอยอะไรทั้งหลายเนี่ยแสดงว่าต้องมีอีกช่วงเนี้ยเพราะว่าน้องพออย่างเงี้ยน้องก็จะมาให้ลาภให้ให้ลาภแล้วก็คนที่ได้ลาภได้โชคได้ลาภก็คืนกลับไปให้น้อง มันแปลกตรงนี้ทุกคนไม่รู้นะอาจารย์แม่แบบเข้าใจอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่สัมพันธ์กันอะ โอ้โหเราก็แบบนี่ก็ของานน้องละต้นต้นเดือนคือถ้าไม่นั่นคือขอน้องให้ได้งานนะคะงานที่แบบคือให้เข้ามาตามเป้า นะแต่เดี๋ยวอาจารย์แม่คือยังไงอาจารย์แม่เตรียมไว้แล้วสำหรับการเดินทางอาจารย์แม่มี มีล็อกของอาจารย์แม่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วที่ที่จะไปวันวันปีใหม่นะคะก็ เนาะจะได้ไปเจอน้องแต่เดี๋ยวก็มา มาปากทางบ้านเก่าวันที่แปดนี่แหละเดี๋ยวก็เจอกันอีกนะคะอดไม่ได้คิดถึงแล้วเนี่ยนี่ถ้าเกิดไม่ต้องทำงานหรือไม่ยุ่งยุ่งอะไรอ่ะหรือพ่อสุบินเขาไม่มีธุระเงี้ยเขาก็จะพาไปถึงคนคนขับรถบางทีธุระนะคะก็น้องอายุเยอะแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาไปก็ไกลมากไม่ได้ แล้วก็พอน้องออกพักนึง <laughs> ร้องกลับบ้าน กลัวกลับบ้านดึกเพราะว่ามีลูกน้องอยู่ที่บ้านสองตัวนะคะก็เนาะอยากเล่าไงวันนี้อยากคุยเรื่องความโชคดีของแต่ละคนนะคะก็แวะมาบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยขนลุกเลยเลขอุ๋งอิ๋ง เทพีโชคลาภจริงๆเดี๋ยวก็นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะด้วยความยินดีกับทุกคนนะคะยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะกับอุ๋งอิ๋งเชื่อเถอะ ศรัทธานะคะทุกคนนะคะน้องเนี่ยเป็นอะไรที่สุดแล้วนะคะให้ได้ทุกคนเพราะน้องมีเมตตานะคะขอได้นะคะ ขอได้ทั้งที่มีชีวิตอยู่นะคะก็เนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปอาจารย์แม่นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะก็ดูคลิปอาจารย์แม่นะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะนะคะของอาจารย์แม่ให้ทำคลิปต่อไปนะคะก็สวัสดีทุกคนนะขอให้เฮงๆปังๆเหมือนหมานแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะคะที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะ